ด้วยสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย ได้อนุมัติให้สำนักงานคปภ.จังหวัดฉะเชิงเทราดำเนินการประกวดโครงการยุวชนนักสื่อสารประกันภัยรุ่นใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการ ว่าที่ร้อยตรีเกชากลิ่นเพ็ง ได้เล็งเห็นความสำคัญของโครงการ จึงส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนเข้าร่วมโครงการยุวชนนักสื่อสารประกันภัยรุ่นใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้ดำเนินกิจกรรมดังกล่าวขึ้น ในวันอังคารที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมราชมงคลรังสี โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร โดยมีเยาวชนนักเรียน โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร ให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก รายงานผลการดำเนินงานดังนี้ โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย จัดโครงการยุวชนนักสื่อสารประกันภัยรุ่นใหม่ ซึ่งได้จัดขึ้นเพื่อให้ผู้เข้าร่วมอบรมมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการประกันภัย โดยมีภาคีเครือข่ายด้านความปลอดภัย และแกนนำนักเรียนยุวชนประกันภัย สร้างความรู้ความเข้าใจ ให้นักเรียนที่เข้าร่วมการอบรมได้ตระหนักถึงความสำคัญของการเกิดภัยด้านสุขภาพ ที่อาจเกิดขึ้นหลายสาเหตุ เช่น ภัยจากอุบัติเหตุบนท้องถนน ภัยปัญหาสุขภาพ พร้อมทั้งอธิบายถึงความสำคัญของการทำประกันภัยรูปแบบต่างๆ และได้ต่อยอดความยั่งยืนของโครงการดังกล่าว โดยได้จัดโครงการแจกหมวกนิรภัยให้กับนักเรียน และรณรงค์เสียงตามสายภายในสถานศึกษา เพื่อให้นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของการประกันภัย กระบวนการการดำเนินโครงการยุวชนนักสื่อสารประกันภัยรุ่นใหม่ มีดังนี้ เริ่มจากนักเรียนแกนนำยุวชนประกันภัย ได้บรรยายให้ความรู้เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้มีโอกาสเรียนรู้และเข้าใจเกี่ยวกับความหมายและความสำคัญของการทำประกันภัยในรูปแบบต่างๆ อีกทั้งยังให้ความรู้เกี่ยวกับหน่วยงานคปภ.หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่สำคัญ นักเรียนแกนนำยุวชนประกันภัย จัดอบรมการให้ความรู้เกี่ยวกับประกันภัย โดยแบ่งเนื้อหาการอบรมทั้งหมด สี่ หัวข้อ เริ่มจากหัวข้อแรก บทบาทหน้าที่ของสำนักงานคปภ.
เป็นการบรรยายเกี่ยวกับบทบาทความสำคัญและช่องทางการติดต่อของสำนักงานคณะกรรมการการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย การประกันภัยรถภาคบังคับตามพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ โดยนักเรียนที่เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ได้รับความรู้มากมายเกี่ยวกับการคุ้มครองจากการทำประกันภัยในรูปแบบต่างๆ และสิทธิที่จะได้รับจากการคุ้มครองประกันภัย รวมถึงช่องทางการติดต่อกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน การทำประกันภัยอุบัติเหตุส่วนบุคคล สำหรับนักเรียน นักเรียนที่เข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้ ได้เรียนรู้ว่าตนเองเหมาะสมกับการทำประกันภัยในรูปแบบใด เข้าใจขั้นตอนการสมัครและการขอรับสิทธิคุ้มครอง และหัวข้อสุดท้าย การประกันชีวิต โดยนักเรียนที่เข้าร่วมการอบรมได้รู้จักความหมาย ประโยชน์ และความสำคัญของการประกันชีวิต ซึ่งการทำประกันชีวิตนั้นมีหลากหลายรูปแบบ และมีความแตกต่างกัน ควรเลือกให้เหมาะสมกับตนเอง การจัดกิจกรรมฐานความรู้ประกันภัย โดยแกนนำนักเรียนยุวชนประกันภัย ฐานแรก ฐานสำนักงานคปภ.นักเรียนได้รับความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับบทบาท ความสำคัญ และช่องทางการติดต่อของสำนักงานคปภ.พร้อมนำไปต่อยอดในชีวิตประจำวันอย่างยั่งยืน ฐานที่สอง ฐานการประกันภัย X แก้วกลาขันโอง นักเรียนได้ร่วมกิจกรรมสันทนาการเพิ่มความสนุก และเล็งเห็นถึงความสำคัญของการทำประกันชีวิต หลักการทำประกันชีวิตที่ถูกต้อง และเรียนรู้เกี่ยวกับช่องทางการทำประกันภัย ฐานที่สาม การประกันวินาศภัย นักเรียนได้รับความสนุกและเรียนรู้เกี่ยวกับการประกันวินาศภัย พร้อมแนวทางการแก้ปัญหาที่ถูกต้อง ฐานที่สี่ ฐานคนละคำ นักเรียนได้เรียนรู้ความสำคัญและความหมายของการประกันภัย พรบ รวมถึงช่องทางการติดต่อเมื่อเกิดเหตุไม่คาดคิด ฐานที่ห้า ฐานทิพยประกันภัย นักเรียนที่เข้าร่วมการอบรมได้เรียนรู้เกี่ยวกับบทบาทสำคัญของการประกันภัย ในการดูแลด้านความเสี่ยงและให้ความคุ้มครอง ฐานที่หก ฐานวิริยะประกันภัย นักเรียนรู้จักและสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับการคุ้มครองประกันสุขภาพของบริษัท ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตประจำวัน การจัดกิจกรรมหรือแหล่งการเรียนรู้ด้านการประกันภัยในโรงเรียน มีการประชาสัมพันธ์ลงเพจ เฟซบุ๊ก ในโรงเรียน ซึ่งส่งผลให้บุคลากรทางการศึกษาและบุคคลทั่วไปให้ความสำคัญเกี่ยวกับการประกันภัยมากยิ่งขึ้น และมีการประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย โดยตัวแทนแกนนำนักเรียนยุวชนประกันภัย เพื่อให้นักเรียนภายในโรงเรียนตระหนักถึงความสำคัญของการประกันภัย และสุดท้าย การต่อยอดความยั่งยืนของกิจกรรมส่งเสริมความรู้ด้านประกันภัย โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร ได้จัดโครงการการฝึกอบรม เยาวชนขับขี่ปลอดภัย เสริมสร้างวินัยจราจร และป้องกันอุบัติเหตุภายในโรงเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และได้ทำการแจกหมวกนิรภัยให้กับนักเรียนภายในโรงเรียน ร่วมกับเครือข่ายของสถานศึกษาเพื่อส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษาและการขับขี่ปลอดภัย โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร ได้เล็งเห็นถึงความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเป็นรากฐานของการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ ช่วยให้นักเรียนและบุคลากรทุกคนได้รับการคุ้มครองดูแล และส่งเสริมให้สามารถเรียนรู้พัฒนาตนเองและใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและปลอดภัย